สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับเจ๊ตาพารวยเนาะ ในทางช่องยูทูบ มื้อนี้เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยตาพงใจดีเนาะค่ะ ไปติดตามตัวเลขเพิ่นค่ะ จ้า นี่จะเป็นรัฐบาลไทยวันที่ 1 ที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางของตาพงใจดี เข้าล่างไปเต็มๆ เลยค่ะพี่น้อง ตาพงใจดีเนาะ เข้าไป 59 เนาะค่ะพี่น้อง มีไผได้ไผมาน ไผได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจเจ๊ตาเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้าล่าง 59 ยังบ่ได้กลับเนาะพี่น้อง ไผโชคไผมานก็ดีใจนำเนาะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ วิ่งเพิ่นก็ 5 เนาะค่ะพี่น้อง ตัวใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ตาพงก็ถือว่าเข้าดีพี่น้อง รัฐบาลไทยอย่าลืมกันเด้อ แคปหน้าจอไว้ เจ๊ตาเอามาวางแนวทางให้ก่อนเนาะ ต่องวดให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณตาพงใจดีเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ 1 ตุลาที่ผ่านมาเนาะ เข้าไป 59 สองตัวเลขล่างเนาะค่ะ เจ๊ตาก็จะเอาตัวใหม่มาค่ะ ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ตาพงได้มาแล้วแนวทางวันที่ 16 ตุลาเนาะค่ะ ประวัติเพิ่นก็เข้าดีอยู่เนาะค่ะ ของตาพง ตามกันเด้อค่ะ ตาม ก็อีกหลายมื้ออยู่เนาะ แต่ว่าเจ๊ตาเอามาวางแนวทางไว้ก่อนเนาะค่ะ ของรัฐบาลไทยเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นกันค่ะ ตัวใหม่ ตัวใหม่มาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ตาพงใจดี ห้ามพลาดกันเนาะค่ะ ของตาพงใจดี เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด ถ้าบ่เข้าเจ๊ตาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ขอโทษไว้ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเนาะ เฮาต้องมาตามไปรัฐบาลไทยนำกันเนาะค่ะ ขอบคุณตาพงใจดีเด้อค่ะ ที่เอามาวางแนวทางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยค่ะตาพงใจดีรัฐบาลไทยวันที่ 16 นะคะ 16 ตุลาที่จะถึงนี้ค่ะ แนวทางของเพิ่นก็จะมีวิ่ง 3 กับ 0 เด้อค่ะ 3 ตัว 6 หางเนาะ 593 591 590 530 520 950 ค่ะ 3 ตัวของเพิ่นตัวนิ่นตัวเจาะ 593 530 เด้อค่ะพี่น้อง พิจารณาซ่อมกันของรัฐบาลไทยเนาะค่ะ แล้วเรามาเบิ่ง2ตัว 6 หางเนาะค่ะ กะ 39 39 35 30 ค่ะ 09 05 02 ค่ะพี่น้อง 16 ตุลา 67 เนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันไปค่ะพี่น้อง ถ้าใดถ้าหมานเนาะ ของตาพงเพิ่นก็เดินดี ตาพงใจดี เข้ามาเต็มๆเนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 1 ที่ผ่านมาเนาะ ผู้ใดๆก็ดีใจนำ ตามกันไปต่อก็ให้โชคให้หมานทุกคนล่ะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 2 ตัวเด้อค่ะ ของตาพงใจดี 39 09 เนาะค่ะ แล้วก็จะมี 30 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะตัวเด่นเพิ่นเนาะ ก็อย่าลืมขอฝากไว้แคปหน้าจอ อีกหลายมืออยู่เนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้บ่ซั้นก็กลับเข้าไปเบิ่งอีกในช่องเจ๊ตาพารวยเด้อค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ กราบขอบคุณกำลังแรงใจที่เข้ามาเด้อค่ะ ที่มารับชมแนวทางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอพี่น้องมีความสุขเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงกัน ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ เจ๊ตาว่ามันจะเข้าปลายฝนต้นหนาวเลยเด้เนาะ ตื่นมายามมื้อเช้าเย็นๆเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเดินทางปลอดภัย ไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัยเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีค่ะ